สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูแอลอีกเช่นเคยนะคะ ครูแอลจะมาสอนเรื่องดนตรีในชีวิตประจำวันอ่ะเรามาดูกันเลยว่าดนตรีในชีวิตประจำวันมีลักษณะอย่างไร อ่ะก่อนอื่นเรามาดูตัวชี้วัดในบทนี้กันนะคะ ข้อหนึ่ง นักเรียนสามารถนำดนตรีไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือโอกาสต่างๆได้อย่างเหมาะสม อ่ะ นักเรียนจะนำวงดนตรีมาบรรเลงเพลงใด ประกอบกิจกรรมในภาพเพราะอะไร อ่ะ นักเรียนดูภาพ อันนี้เป็นภาพ งานไหว้ครูนั่นเอง อ่ะ เพื่อนๆหลายคนตอบว่า จะนำเครื่องดนตรีไทยมาบรรเลงในงานไหว้ครูนั่นเอง เพราะเป็นวันครู อ่ะ ต่อมาดูหัวข้อต่อไปนะคะนักเรียน การใช้ดนตรีในโอกาสพิเศษ หนึ่ง ดนตรีในงานรื่นเริง งานรื่นเริงเป็นงานที่มีความสนุกสนาน เป็นงานที่มีความสุข จึงมีการนำดนตรีมาบรรเลงในงานนั้น เพื่อให้บรรยากาศในงานมีความรื่นเริงสนุกสนาน ผู้มาร่วมงานมีความสุข ชื่นชมและประทับใจ งานรื่นเริงที่มีการนำดนตรีมาบรรเลง ในงาน เช่น งานเลี้ยงของโรงเรียน เป็นงานรื่นเริงสังสรรค์ที่จัดขึ้นภายในโรงเรียน อาจมีกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการนำเครื่องดนตรีมาบรรเลงในงาน เพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับงาน บทเพลงที่ใช้บรรเลงจะเป็นบทเพลงร่วมสมัย หรือขึ้นอยู่กับการจัดงานนั้นๆนั่นเอง อ่า นักเรียนมาดูภาพด้านล่าง ภาพด้านล่าง มีนักดนตรีมาบรรเลงในงานเลี้ยงของโรงเรียนนั่นเอง มีเครื่องดนตรีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ นักร้อง กลอง เป็นต้น ต่อมาเรามาดูงานเต้นรำ เป็นงานรื่นเริงที่ดนตรีมีบทบาทสำคัญมาก ในงาน ในงานมีจะมีการเต้นรำ จำเป็นต้องมีดนตรีมาบรรเลงประกอบ เพื่อให้สามารถเต้นรำประกอบบทเพลงต่างๆ ซึ่งการบรรเลงดนตรีจะมีหลากหลายรูปแบบ ทั้งบทเพลงช้าและเพลงเร็วนั่นเอง อ่า นักเรียนดูภาพที่สอง ในภาพเขากำลังทำอะไรกันคะนักเรียน ในภาพเขากำลังมี การเต้นรำกันนั่นเอง มีหญิงและชายเต้นรำคู่กันอ่ะต่อมาเรามาดูงานมงคลสมรสหรือเรียกอีกอย่างว่างานแต่งงานนั่นเอง หรืองานแต่งงานจัดเป็นงานรื่นเริงประเภทหนึ่ง เพราะเป็นงานมงคล เป็นงานที่มีแต่ความสุข จึงมีการนำดนตรีมาบรรเลงในงาน ทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากล โดยอาจนำเครื่องดนตรีไทยมาบรรเลงในงานที่เป็นพิธีการและดนตรีสากลบรรเลงในงานเลี้ยงฉลองนั่นเองอ่านักเรียนในภาพที่สามคือ ภาพ จัดงานแต่งงานมีดนตรีสากลมาบรรเลงในงานเลี้ยงนั่นเองอ่านักเรียน อันนี้เป็นดนตรีในการฉลองวันสำคัญของชาติ วันสำคัญของชาติไทยมีหลายวัน ในแต่ละวันจะมีการจัดพิธีการสำคัญ เพื่อแสดงถึงพิธีการในงานและเพื่อความเป็นสิริมงคล มีการนำดนตรีมาบรรเลงในงาน เพื่อให้งานน่าสนใจ ผู้ร่วมงานเกิดความประทับใจ วันสำคัญของชาติที่มีการนำดนตรีมาบรรเลงในงาน คุณครูได้ยกตัวอย่างวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สิบ องค์ปัจจุบันนั่นเองอ่าอ่ะต่อมา อันนี้เป็นผังสรุปสาระสำคัญของดนตรีในชีวิตประจำวัน ดนตรีในงานรื่นเริง คือการนำดนตรีมาบรรเลงในงานรื่นเริง เพื่อทำให้งานมีความสนุกสนาน ผู้ร่วมงานเกิดมีเกิดความประทับใจมีความสุข และยังแสดงถึงเวลาที่เป็นมงคลในการเริ่มงานนั่นเอง ต่อมาดนตรีในการเฉลิมเฉลิมฉลองวันสำคัญของชาติ คือการนำดนตรีมาบรรเลงในวันสำคัญ เพื่อให้งานในวันสำคัญ เป็นพิธีการและแสดงถึงเวลาอันเป็นมงคลในงานทำให้งานมีความสมบูรณ์และเป็นพิธีการ